วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่า ห้าสิบ kill โดยใช้ Atomic Samurai นั่นเอง เรามาดูกันว่าพี่จะใช้เวลากี่นาทีในการออกล่า ห้าสิบ kill นี้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย บายครับผมเราก็เริ่มด้วยการเปิดให้ดู ห้าสิบ kill นะ อ่า ไปเลยครับ มาศพแรก เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายได้ไง เฮ้ย ไอ้หนุ่ม โอ้โห เคาน์เตอร์ไม่โดนอีก เรียบร้อย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น คุยกันก่อน คุยกันก่อน ไปไหน จะไปไหน มานี่ เฮ้ย เปิด ulti เหรอ เปิด ulti เลยน้อง เรียบร้อย เสร็จไปครับผม หนึ่งตัวนะ ได้สอง kill เฮ้ย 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 มันไล่กันมา อย่างนี้เราก็ เรียบร้อย <laughs> easy เฮ้ย ไอ้นี่ก็ low มาดิ มาดิ เอา เอา เฮ้ย โดนลัดเฉย โอ้ จะไปลัดเขาแต่โดนลัด เอาใหม่ครับผม นี่ ตัวนี้ใกล้มือ ใกล้มือดีเอ้ยเอ้ยอุ้ย ต่อยพลาดได้ไงอ่ะอุ้ย โอ้โห อ่า มีเคาน์เตอร์นะน้อง รู้จักไหม รู้จักเคาน์เตอร์หรือเปล่าฮึฮึมานี่ดิ มานี่ดิ ไป เอาดิ เอาดิ เอาไงอ่ะ ทุบลงพื้น เรียบร้อย อี เอ้า ไม่ตายว่ะ กำลังจะบอกว่า easy เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเหรอ อ่า เรียบร้อย อืม โคตรเท่ ไปครับผม หก kill เอาทำไร ทำไรครับน้อง มานี่ เอา เอา ไม่โดน เอา สวยละ สวยละ อ่า มาดิ ก็มาดิ ก็มาสิ ครับผม อืม ฟันสอง จังหวะนี้ โอ้ย โดนฟันเว้ย โดนฟันขึ้น โดนฟันขึ้น ไป เอาไง เอาไง โอ้ย ไอ้นี่มันขัดจังวะ เฮ้ย ใจเย็นดิ ขอฟันกลางอากาศหน่อย finisher เลย วู้ฮู้แปด kill เอาอันนี้มันแขนว่ะ แขนว่ะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มตัวม่วง ไอ้หนุ่มตัวม่วงแขนเออโอ้โห จักรยานอากาศ เอ้ย อ้าว จะเหยียบพี่อะน้อง ยากหน่อย ทำอะไร ยากหน่อยอะน้อง โอ้โห ปาดแล้วปาดคืนนะผม แดดอ้อมหลังจังหวะนี้ ว่ายังไง easy ไป สิบสี่ kill ครับผม จังหวะนี้ เฮ้ยเอ้ยโดนลุม เออเป็นไงล่ะเคาน์เตอร์นะเว้ย เออโอ้โห โอ้โห เยอะ เยอะ มานี่ อุ้ย โอ้โห โดนขาด โดนคาดว่ะ อ่า หลบได้ มาอุ้ย ไอ้นี่มันแค้นเราจัดอะ <laughs> ไอ้ตัวม่วงนี่แค้นเราจัดอะ เอา เรียบร้อย ได้ finish หนึ่งตัว สิบหกตัวละ มา ทำอะไรกัน ขอพี่เปิด ulti หน่อยนะไอ้น้อง เปรี้ยง วู้ฮู้ ulti สะใจมากครับผม แต่เสียดาย skill มันกากเกิน <laughs> skill มันโดนขัดง่ายเกินว่ะ เฮ้ย เอา เฮ้ย โดนลัด โอ้ อะไรวะโอ้โดนล้านเลยเมื่อกี้ ไปครับผมเอาใหม่ฮะจังหวะนี้อุ้ย โอ้ยตัวม่วงมันเอา <laughs> ไอตัวม่วงมันจะแค้นจัดนะไอตัวม่วงมันจะแค้นจัดละเอาดิก็มาดีน้องก็มาดีก็ได้เสมอนะอืมก็เข้ามา คิดว่าเก่งคิดว่าแน่ก็เข้าเอามาไอ้น้องตบไปเอาเอาเอาเหี้ยมันตบสวนมันตบสวนใจเย็นใจเย็นแหลกดอครับผมจังหวะนี้อืมโอ้ไม่โดนอีก เรียบร้อยครับผมไป easy
Easy.
ไปต่อครับผม อืมอันนี้อยู่คนเดียวทำไงอะทำไงอะน้องเอาไงอะน้องน้องโดนแล้วโดนพี่แล้วยังไงแล้ว อืม เอาโดนตีมา จัดเลยครับผมอย่างวันนี้ เอ เอาเอา
Huh?
เอานึกว่าจะเคาน์เตอร์โอ้ไม่ตีเคาน์เตอร์วะอืมแตกอยู่ดีนะ ธรรมดา ไปครับผมเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเด้งสูง <laughs> ไปครับผมอ่า เปิดเคาน์เตอร์น้องเปิด ulti น้องไม่ใช่เปิดเคาน์เตอร์อืมโดนฟัน เฮ้ยเอาไงแดดหลบ อ้อมหลังหนึ่งทีแล้วก็เหยียบ skill สองฟันกลางอากาศตบลงมาแล้วก็ อ่ะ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 เคาน์เตอร์ไงล่ะ คิดว่าพี่จะเหยียบหรือน้องพี่ไม่เหยียบหรอกไม่เคาน์เตอร์แทนอืมงัดขึ้นมา ฟันหนึ่งสองสามแล้วก็ปาดแล้วก็เอาไม่ตายว่ะเฮ้ยไม่ตายว่ะ เอาใหม่ครับผมไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหม
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อย แตกยี่สิบสี่
Huh?
ไปกันต่อครับผมหมายืนทำไรครับผมยืนทำไรครับน้องมานี่พี่ขอฟันหน่อยหนึ่งสองสามก็โดดอี
Surprise, motherfucker.
เยี่ยอะไรวะ โอ้โหเมื่อกี้โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิวฟรีคิวฟรีอืมเรียบร้อยเอาเอาเฮียไม่โดน ไปกันต่อครับผมยี่สิบห้า kill ละ มาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะแถวนี้มันเยอะแยะ เอาเอาทำอะไรครับน้องทำอะไรครับน้องอืมมาดิ มารู้จัก Atomic Samurai หรือเปล่า มึงจักอะตอมิกหรือเปล่าโอ้ยนี่เคาน์เตอร์ไงล่ะเคาน์เตอร์ไงล่ะเดี๋ยวเจอเพลงดาบเปลวไฟ เลนโกคุของพี่อืมเอา เอาอะไรวะพี่ finish ไปแล้วอ่ะเมื่อกี้โอ้มีหลุด finish อีกอือนี่เจอปานอัศนีพี่หน่อยเป็นไง ว้าว โอ้โหเล็งนานเกินเออเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วก็ทุบลงพื้น skill หนึ่ง เรียบร้อยนี่มันต้องเหยียบลงพื้นอย่างนี้แล้วก็ฟัน แตกไปวู้ฮู้ยี่สิบหก ไปครับผมไปกันต่อนะมาครับอืมเหยียบลงพื้นแล้วฟันด้วย skill หนึ่ง dash อืมเอ้า ไม่โดนได้ไง เฮ้ยโดนขาดเฉยเฮ้ยโดนขาดเฉยอะเมื่อกี้ เอาเรื่องนะน้องเอาเรื่องนะน้องอืมนี่ขอเหยียบ finish หน่อย มาผมยี่สิบแปด kill นะไปต่อฮะจังหวะนี้ มา เอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอน้องจะเอาอีกก็เข้ามา ก็เข้ามาสิครับเหมือนเขา เอ เอฟ เค หรือเปล่าวะคนนี้ปะ อืมก็ฟาร์มคิวไปครับผมพี่ทำภารกิจอยู่นะน้อง ก็เข้ามา เรียบร้อย ยังไม่แตกอะยังไม่แตกอะ อืมแตกไปครับผมอืม passive ทำงานสามสิบ kill แล้วไป เออแถวนี้มันวุ่นวายกันจังวะวุ่นวายเกินนะน้องอืมวุ่นวายเกินนี่ฟันก่อนหนึ่งสองสามก็เหยียบด้วย skill สองลอยขึ้นไปบนฟ้าครับผมจังหวะนี้ก็โดด เออโดนขัดโดนขัด โดนขัดแล้วไงพี่มีเคาน์เตอร์พี่มีเคาน์เตอร์นะน้องฟันหนึ่งสองสามแล้วก็จับด้วย skill สามงัดขึ้นมาแดตามต่อยหนึ่งสองสามแล้วก็เหยียบลงพื้นยังไงล่ะฟันนะผมจังหวะนี้ สามสิบสอง kill นะไปครับผม เพิงเผาผลาญ ปานอัศนียังไงเอา ยายเปี้ยงโอ้โหแตกไปหนึ่งนะจังหวะนี้โอ้โห กว้างชิบหาย เสียอย่างเดียวนะครับผม ulti ที่มี skill เดียวนะอุ้ย มาขอพี่สับหน่อยว้าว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 เรียบร้อยเฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายได้ไงอ่ะเมื่อกี้โอ้ หลายครั้งแล้วว่าพี่เจอแบบเนี้ย มาไม่เป็นไรครับผมเอากันต่อครับผมนี่ ไอ้น้องคนนี้มัน เอ เอฟ เค เหรอ เอ เอฟ เค พี่ขอฟาร์ม kill หน่อยขอฟาร์ม kill หน่อยครับน้องอืมแตก เอาใครอยู่ใกล้ๆเอาเอาเอาไอ้นี่ก็หลุดเหรอหลุดเหรอน้องโดนดิอย่างงี้ เฮ้ย เหยียบครับผม skill สองมาตามด้วยเหยียบลงพื้นแล้วก็งัดขึ้นมาด้วย skill สามแดนตามครับผมอย่างวันนี้ฟันหนึ่งสองสามแล้วก็เหยียบแล้วก็ฟัน skill หนึ่ง combo แบบ easy easy ไป เฮ้ยใครเปิด ulti สามสิบแปด kill แล้วนะไปครับผมเฮ้ยใครวะนี่เองเป็นใคร เองอยากโดนใช่ไหมน้องอยากโดนใช่ไหมน้องมาดิมาดิเฮ้ยแหลกดออู้มันแหลกดอว่ะ แดดอ้อมหลังไม่โดน <laughs> เออนี่มันต้องของจริงอย่างนี้เหยียบครับผม skill สอง งัดขึ้นมา เหยียบสองสามแล้วก็ทุบลงพื้นอีกทีหนึ่งฟันโชว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรโอ้โหโอ้โหเคาน์เตอร์ไม่โดนแง่เคาน์เตอร์เหมือนกันเหรอไอ้น้องมาดิดิฟันแบบ finisher ไปเลยสี่สิบ kill ไปกันต่อเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ ฟันแบบ easy <laughs> ลาดแบบ easy เออไป เอ้ยใครนี่ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
Surprise, motherfucker.
มาเปิด ulti ยัดเลยเลยครับผมจังหวะนี้หืมเปี้ยงวู้พี่ชอบดูมุมสูงมันเท่ดีเอาเอาหนีไปไหน หนีไปไหนนะน้อง เฮ้ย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 เต้นใส่ด้วยว่ะมันเต้นใส่ด้วยว่ะ เอาเรื่องเอาดิเต้นนะน้องเต้นนะน้อง นี่ แตกไปมึงอ่ะ อืมอืมเรียบร้อยครับผมสี่สิบหก kill ไปใกล้จะถึงแล้ว มา ขอพี่ฟันหน่อยครับล้อมมานี่ดิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นห้ามรัดนะครับผมห้ามรัดนะ เหมือนจะหลุดนะเหมือนจะหลุดนะอย่านะอย่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้มันล้าเฉยเลยอ่ะโอ้โหทุกคน เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน มาเอาตัวใหม่ครับผม เออเอายังไงเนาะมาโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ขอไปลาดคืนหน่อย เรียบร้อย <laughs> สี่สิบเจ็ด kill นะไปกัน มามานี้มานี้พี่ขอ kill หน่อยน้อง
Surprise, motherfucker.
เอา เอา โดนเกมไปครับผมจังหวะนี้ไปครับหาคิวฟรีครับคิวฟรีครับผมเฮ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย สี่สิบแปด kill เรียบร้อยมาครับผม มาดิหนุ่มมาดิโอ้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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งเอ็งใจเย็นดิน้องใจเย็นดิน้องอืมหมัดสวนสวนครับผมจังหวะนี้ป่าด้วย skill หนึ่งยังไงงัด skill สามขึ้นมา จับถังขยะทุ่มใส่หน้าโอ้โห combo โหดเกิน dash หลบหนึ่งสองสามจับด้วย skill สองเรียบร้อยหรือเปล่าเฮ้ยยังไม่เรียบร้อยว่ะ dash หนึ่งสองสามอืมเรียบร้อย โคตรเท่ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับห้าสิบ kill นะโดยเวลาที่พี่ใช้ไปนั้นก็คือสามสิบสามนาทีนั่นเองเรามาดูกันว่าเราจะได้ emote อะไรใน อี พี นี้กันนะครับผมไหนลองดูหน่อยซิว่าเราได้ emote อะไรเอ่อ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยมันไอ emote อะไรเนี่ย เอ่อเป็น emote แบบใช้แบบดูโอเหรอ เฮ้ยใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ไลน์เข้ามาหน่อยนะครับผมอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นดูโอหรือเปล่านะเนี่ยเวลาพี่ใช้ปุ๊บแล้วมันเก๊กหล่ออย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นท่าเก๊กหล่อเนาะเออมันต้องใช้สองคนพร้อมกันหรือเปล่านะครับ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะ ใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบาย